ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การแข่งขันกีฬาวันแม่สู่วันพ่อครั้งที่สาม สโมสรเยาวชนคนอนาคตใช้ชื่อย่อภาษาไทยว่าสยอและเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Futurity Youth Club จัดตั้งโดยความริเริ่มของดร.ชาติชาย พุคยาภรณ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้รับใบอนุญาตกลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทค สโมสรเยาวชนคนอนาคตตั้งอยู่คลองสี่ถนนรังสิตนครนายกจังหวัดปทุมธานีบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่มีสนามหญ้าเทียมกลางแจ้งสำหรับกีฬาฟุตบอล เจ็ดถึงเก้า คนจำนวน สาม สนามและสนามในร่มสำหรับกีฬาฟุตบอล ห้า คนจำนวน สอง สนาม วัตถุประสงค์ของสโมสรได้แก่ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเยาวชนทางด้านร่างกายจิตใจให้เข้มแข็ง สอง เพื่อพัฒนาเยาวชนทางด้านกีฬาดนตรีและนันทนาการ สาม เพื่อให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สี่ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนที่มีความสามารถก้าวสู่เวทีที่สูงขึ้นต่อไป ห้า ร่วมมือกับวิทยาลัยในเครือไทเทคในกิจกรรมอันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้างต้น โครงการหลักของสโมสรที่จัดต่อเนื่องกันปีนี้เป็นปีที่สามคือโครงการกีฬาเฉลิมพระเกียรติวันแม่สู่วันพ่อโดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อปลูกจิตสำนึกในการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สอง เพื่อให้เยาวชนเป็นนักกีฬาที่รู้จักแพ้ชนะให้อภัยรู้ระเบียบวินัยรู้รับผิดชอบตนเองและสังคม สาม เพื่อพัฒนาเยาวชนทางด้านร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็ง สี่ เพื่อพัฒนาเยาวชนในด้านกีฬาและเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนเกิดความสนใจในการเล่นกีฬา ห้า เพื่อให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และรู้จักการทำงานเป็นทีม การจัดการแข่งขันกีฬาโดยสโมสรได้กำหนดให้จัดการแข่งขันกีฬาสามประเภทคือ หนึ่ง การแข่งขันกีฬาฟุตซอล ห้า คน ประเภททีมชาย อายุไม่เกิน สิบหก ปี สอง การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ประเภททีมหญิง อายุไม่เกิน สิบหก ปี สาม การแข่งขันเทเบิลเทนนิสประเภทชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว คู่ผสม อายุไม่เกิน สิบหก ปี
สิริวัฒนาบริหารธุรกิจและพณิชยการ ทูลกระหม่อมพระราชทานนามให้ไว้ สถาบันที่เราภาคภูมิใจ สร้างเด็กไทยมีคุณภาพคุณธรรม
การจัดการแข่งขันกีฬาโดยสโมสรเยาวชนคนอนาคตได้จัดการแข่งขันทั่วภูมิภาค อาทิ เช่น วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีวัฒนาบริหารธุรกิจกรุงเทพมหานคร วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนวิทย์บริหารธุรกิจจังหวัดนนทบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอโยธยาบริหารธุรกิจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเบญจบริหารธุรกิจจังหวัดชลบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยเทคโนโลยีเชียงราย จังหวัดเชียงราย และวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจ จังหวัดพิจิตร จัดการแข่งขันกีฬาประเภทฟุตซอล ห้า คน ประเภททีมชาย อายุไม่เกิน สิบหก ปี ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชิงถ้วยชนะเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร โดยมีทีมกีฬาฟุตซอลที่เข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านบึงน้ำกลัด โรงเรียนวัดทับหมัน โรงเรียนวัดคลองคูน โรงเรียนวัดวังสำโรง โรงเรียนบางไผ่ราชสงเคราะห์ โรงเรียนเทศบาลสอง โรงเรียนวัดวังไคร้ โรงเรียนบุญส่งวิทยานุสรณ์
สิริวัฒนาบริหารธุรกิจและพณิชยการ ทูลกระหม่อมพระราชทานนามให้ไว้ สถาบันที่เราภาคภูมิใจ สร้างเด็กไทยมีคุณภาพคุณธรรม
นอกจากการแข่งขันกีฬาเฉลิมพระเกียรติวันแม่สู่วันพ่อแล้ว สโมสรยังมีการจัดกิจกรรมทางด้านดนตรี เช่น โครงการแข่งขัน Search to be the Star โครงการ Thai Tech Smart Teen และโครงการอื่นๆอีกมากมาย